ขนาดนี้ จึ๊บแหล่งแหล่งสารอาหารนะสิบสี่ อุ๊ยมันมีอะไรกันบ้างอุ๊ยอันนี้ไปแล้ว เอ ดี อี เค หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า ตืดที่ให้โปรตีนอืมข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันคราวเนี้ยมันให้มาละเอียดมากเลยนะว่าเอ๊ะมีอะไรนอกจากข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันข้าวเอ้ยไม่ใช่เอ่อเนื้อสัตว์ไข่ถั่วนมเนื้อสัตว์ ไข่ มันไม่เออแต่ไข่ไม่เขียนเนื้อสัตว์อันนี้ไงไข่ถั่ว นม นมอ่า ตัวอ๋อ อ่าไอตัวผักผลไม้บางอันเนี่ยก็จะให้โปรตีนด้วยนะคะที่เขาให้เด็กกินกล้วยกินส้มอะค่ะลูกกินผักใบเขียวเนี้ยตัวเนี้ยเพิ่มโปรตีนด้วยบางตัวค่ะ หนูก็ได้รับความรู้เพิ่มเผื่อข้อสอบมันออกมา ออกไอเนี้ยมาให้เลือกอะหนูก็ กาธงที่เป็นโปรตีนค่ะลูก
ต่อเลยค่ะ
อือฮึ ครูมาที่ คาร์โบไฮเดรตตืดตืดตืดก็ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันที่บอกเมื่อกี้ แล้วก็อ่าเขาก็บอกด้วยนะว่า ตัวที่ให้น้ำตาลเนี่ยถ้าหนูก็กินน้อยๆเนาะเพราะว่าตัวนี้ให้น้ำตาลซึ่งกินน้ำตาลเยอะไม่ดี คาร์โบไฮเดรตมันก็มี น้ำมีน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวแล้วก็มีเชิงซ้อนถ้าเดี่ยวก็ดูดซึมได้เร็วถ้าเชิงซ้อนก็ ย่อยมันช้าไงน้ำตาลในเลือดจะเยอะก็อาจจะเกิดพวกภาวะ เอ่อเกี่ยวกับความผิดปกติในร่างกายได้แล้วก็อ้วนได้อะไรแบบนี้ค่ะเกิดคอเลสเตอรอลค่ะ
ต่อเลยค่ะ
ครูมาที่ไขมันนะคะลูกอันนี้ออกเยอะแล้วมันก็จะออกคำนวณด้วยบางโรงเรียน อืมก็ไขมันอะเนาะก็น้ำมันได้มา เอ่อพืชก็จะมีไขมันน้อยกว่าสัตว์ แล้วเขาก็บอกว่า เอ๊ะ มีอะไรที่เป็นให้ไขมันบ้าง ถั่วเปลือกแข็งปลาดิบ เนี่ยปลาทูน่าปลาแซลมอนน่ะ ถ้ากินเยอะก็ไขมันเยอะ พวกนี้เนาะน้ำมะพร้าวเอ่อถั่วถั่วลิสงก็ให้พลังอะแต่บางคนถ้าต้องการพลังงานก็ไปเลือกกินได้เลยค่ะ
แต่ไขมันนี่ให้พลังงานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ให้พลังงานเยอะเลยค่ะ ไขมันให้ เก้า กิโลแคลอรี่ ตัวโปรเอ่อโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตให้ สี่ กิโลแคลอรี่ เยอะสุดเลยค่ะ
อืมโอเคต่อเลยค่ะ
นักส่วนผักผลไม้ไม่ให้ค่ะ โอ้อันเนี้ยมันออกนะคะลูก หนูต้องจำว่ามีอะไรบ้าง หนูต้อง มันก็อาจจะออกแบบถูกผิดอะ แล้วก็หนูก็จำว่าตัวไหนให้อะไร แล้วก็พบมากที่ไหน คร่าวๆเอตาครูจำว่าเอตา พบที่นี่นะปุ๊บก็จำอ่าวิตามินดี เอ่อดีกับ E เนี่ยอืมมันจะมีแสงแดดกับผิวหนังเดี๋ยวคุณครูขอแป๊บหนึ่งนะคะลูก D E เออมันไม่บอกเรา แต่จำได้ว่า วิตามินมี E E แสงแดดเนาะ D dog D มาจากแสงแดด แล้วก็วิตามิน D ก็เออนี่ไงเขาบอกจาก จากไข่แดงนมเนย วิตามิน เค ผักใบเขียว วิตามินซีก็ที่ พวกเนี้ยที่เปรี้ยวๆทั้งหลายนะคะ ยกเอ่อแต่ฝรั่งเนี่ยมีวิตามินซีค่อนข้างเยอะอ่า โฟเลต พวกยีสต์อ่าตามนี้ อันนี้ออกไม่บ่อยเท่าไหร่ แต่ที่เหลือออกเยอะ วิตามิน บี สอง อันนี้ออกบ่อยเหมือนกันค่ะลูกตับเนื้อสัตว์ บี หก ไข่แดงเนี้ย ตับไข่แดง ค่อนข้างจะออกเยอะ เอ่อ ออกเกือบทุกตัว แต่ว่าโฟเลตไม่ค่อยออกตัวเดียวค่ะ
โอเคต่อเลยค่ะ
ยังไม่จบ <laughs> มี บี หนึ่ง บี สอง ออกเยอะ ที่เหลือไม่ค่อยนะคะลูก อ่าหนูดูคร่าวๆแต่ บี หนึ่ง บี สอง ก็จมูกข้าว บี สอง ก็ สัตว์และพืชอ่ามีเยอะ ไนอาซีน เพนโทเทนิก ไบโอติน โคลีน โคเอนไซม์คิว และคาร์นิทีน ออกไม่ค่อยบ่อย แต่ว่าก็จะไปเน้นตอนหนูอยู่ประมาณมสอง อ่าฮะ งั้นจำอ่าปหกก็จำหนึ่งกับสองไว้ แต่ถ้าหนูไปสอบเข้าหนูก็มาท่องข้างล่างด้วยค่ะ
คุณคะโฟเลตคืออะไรเหรอคะ
โฟเลตเป็นวิตามินชนิดหนึ่งนะ อืม เออวิตามินชนิดหนึ่ง เดี๋ยวครูหาข้อมูลเพิ่มให้นะคะ โฟเลต วิตามินชนิดหนึ่งอ่า ไม่มีอันตรายละลายในน้ำขับออกทางปัสสาวะ อืม ตัวนี้เขาก็สกัดมาทำเป็นเม็ด มีจำหน่ายตาม ร้านขายยาทั่วไป โฟเลตช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงสำหรับผู้หญิง ช่วยเอ่อเม็ดเลือดแดงสำหรับหญิงตั้งครรภ์ เด็กทารกช่วยสมองค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นเพศอื่นเอ่อผู้ชายหรือว่าเพศอื่นๆก็เอ่อผู้ชายอะเนาะก็ผู้หญิงผู้ชายทั้งหมด ช่วยการทำงานของระบบต่างๆ พวกสร้างเม็ดเลือดแดงตับอะไรประมาณนี้ค่ะเออ เดี๋ยวครูแชร์ไปให้นะคะ ในไลน์ เดี๋ยวหนูอ่านเพิ่มได้แป๊บเดียวนะคะ น้อง ฮันนี่ วิตามินชนิดหนึ่ง เดี๋ยวครูเปิดให้แป๊บนึงค่ะ นี่นะมันจะเอาโซนเนี้ยค่ะเนาะ เนี่ยตั้งแต่ หญิงสาวผู้หญิงตั้งครรภ์ทารกทุกเพศทุกวัยประมาณนี้ค่ะ อืม ครูค้างไว้ให้แป๊บหนึ่งนะคะ
หยุดคำถามนี้ก่อนเชิญครับ
หนูเคยอ่านแล้วคุณครูเออคุณครูไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ โอเค หนูรอแป๊บเดียวนะ ปิดก่อน มาไปแล้วอันนี้ บี หนึ่ง บี สอง ต่อด้วย อืม อันนี้ก็เน้นเน้นออกบ่อยมีโพแทสเซียมคลอไรด์แคลเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม เหล็ก <laughs> เกือบทุกอันเลยยกเว้นอันบนนะคะ สังกะสีก็ออก เออโพแทสเซียม กล้วยส้ม คลอไรด์เกลือแกง แคลเซียม เออเราได้ยินบ่อยเวลาฟันอาจจะขาดแคลเซียมได้ คะน้าอะไรพวกผักใบเขียวเข้ม ฟอสฟอรัส เนื้อสัตว์ปลาไข่ แมกนีเซียม ถั่วเมล็ดแห้ง เหล็กธาตุเหล็กก็ออกบ่อย อ่า พวกตับนะคะ ลูกไม่ใช่ผัก ตับ แล้วก็สังกะสีนี่ก็ออกอยู่เหมือนกันนะคะ อาหารทะเล
ต่อเลยค่ะ
คุณครูมาที่ทองแดงไอโอดีน อ่า ออกเหมือนกันแดงสู้เออประมาณสามตัวนี้ออกบ่อย ทองแดง ข้าวไม่ขัดสี ไอโอดีน เกลือ อันนี้เด่นมาก แมกนีเซียม พืชผัก ที่เหลือไม่ค่อยออก แต่ซีลีเนียม กระเทียม โมลิบดีนัม อืม พวกนม โคโครเมียม ยีสต์ ฮันนี่โทษนะคะ คุณครูแค่ไปห้องน้ำแป๊บเดียวนะคะลูก
อืม
มาแล้วค่ะลูก
ต่อเลยค่ะ
อือฮึ มาต่อกันที่ ความต้องการสารอาหาร มันมายังไงนะ เจ้า อาร์ ดี เอ คณะกรรมการอาหารโภชนาการของอเมริกา เขาก็กำหนดดูนะว่าเราควรจะได้รับอาหารเท่าไหร่เมื่อไหร่ ดูว่าดีหรือไม่ดีนะคะ อืม เราไว้วางแผนการกินนะเนาะ วางแผนอาหารและโภชนาการ เราอะกำหนดเหมือนอเมริกาเลย แต่ว่าแคนาดาจะใช้ อาร์ เอ็น ไอ คือแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน เราใช้เหมือนอเมริกาใช้ค่า อาร์ ดี เอ งั้นเดี๋ยวหน้านี้กันละกันลูก
ต่อได้เลยค่ะ
อาร์ ดี อาร์ ไอ ปริมาณสารอาหารอ้างอิง อืม เกี่ยวกับความปลอดภัย แล้วก็ ค่าสูงสุดที่แนะนำ แล้วก็ เอ่อ ตัวข้อสามยังไม่ ไม่ค่อยสำคัญมากค่ะ งั้นหนูก็ดูว่าความปลอดภัยชัดเจน ค่าสูงสุดที่ได้รับในสารอาหาร แต่หน้านี้ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ งั้นครูพาสมาหน้าถัดไปนะคะลูก อืม มีการกำหนดค่า ความต้องการสารอาหารจากสารอาหารเฉลี่ย สารอาหารที่ควรได้รับแต่ละวัน สารอาหารที่เพียงพอในแต่ละวัน กับ ปริมาณสูงสุดที่กินได้โดยไม่มีอันตรายค่ะ วันนี้ อืม ต้องรออีกเก้านาทีเนี่ย เครื่องอัปเดต เออต้องรออีก โอ้ย เดี๋ยวก็หัน ข้างหน้าเราเลย ชุดใช่ โอ้แต่ เครื่องอัปเดต สี่สิบห้าบวกก็เป็นห้าสิบสี่ สิบแปดห้าสี่ ประมาณ <laughs>